จุนกะสวัสดีเพื่อนๆทางด้านเฟซทางด้านไลน์เพื่อนๆทางด้านเราซ่อมได้ด้วยนะครับ วันนี้ช่างกับผมพาเพื่อนๆมาซ่อมพัดลมเหมือนเดิมนะครับ ฮาตาลิสิบหกนิ้วนะครับ เป็นตัวคอยืดได้นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆบ้านบริจาคให้มานะครับ บอกว่าไม่เอาแล้วนะครับ บอกลองมาซ่อมดูนะครับ พอโอเคใช้ได้นะครับ ปกติ ก็ ลองกดเบอร์ดูนะครับโอเค เบอร์ดีนะครับ ก็มาเสียบปลั๊กดูครับผม กดเบอร์นะครับ กดเบอร์มาดูที่ใบนะครับ ใบไม่ขยับนะครับ แล้วก็จับดูไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้นนะครับ ครับเพื่อนครับถอดปลั๊กออกครับผม แล้วก็มารื้อกันครับ เสร็จแล้วเราก็หมุนใบออกครับ สังเกตใบนี่เป็นใบอย่างดีนะครับ เป็นใบของมันเลยนะครับ อันนี้ แกนไม่ติดนะครับ แกน ลองเสียบปลั๊กแล้วจับแกนดูนะครับว่ามันสั่นที่มือไหมครับ กดเบอร์ครับ จับดูครับผม เงียบสนิทครับ ถอดปลั๊กออกครับ เรามาเลือกดูที่ข้างบนก่อนนะครับ โอเคนะครับ ดูสายแล้วก็ สายไม่น่าขาดนะครับ แต่เราจะเลือกดูข้างล่างก่อนนะครับ ก่อนจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดมันออกนะครับ น็อตสามตัวนะครับ ดึงออกมาครับ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทั้งห้าหมื่นกว่าท่านเลยนะครับ อืม ดูที่สายแล้วสายไม่ขาดนะครับ สายยังดีโอเค ไม่มีรอยถอดนะครับ ช่วงล่างนี้ยังไม่มีรอยรื้อเลยนะครับ สายไฟบ้านเข้าสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งเข้าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับ อีกเส้นหนึ่งสีเขียวนะครับ เข้าเป็นเส้นสีขาวนะครับ เข้าไปที่ขดลวด อ่าสองเส้นนะครับ เบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์แปดแปด แปดเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสองเก้า นะครับ นี่คือเบอร์ไลน์นะครับ ก็เข้าเป็นเพื่อนกันในไลน์ได้นะครับ ถ้ามันไม่ขาดนะครับ ดูสวิตช์ ปิดเปิดยังเด้งดีอยู่นะครับ แล้วก็จุดสัมผัสไม่ไม่สกปรกมากนะครับ แสดงว่า อืมพัดลมก็โอเคนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องวัดเราก็ ดูแล้วไม่น่าเสียนะครับ ก็เก็บไว้ ปิดฝานะครับ แล้วก็ไปดูข้างบนกันครับผม
ถ้าสมมุติว่าตอนที่หนูยัง
ครับเด้งออกนะครับ
พ่ออยู่แล้วพ่อไม่มีข้
นี่ครับ ครับพอถอดออกมานะครับแกนจะติดนะครับแล้วตรงนี้ดึงออกแล้วระวังสายขาดด้วยนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ผมเคยซ่อมมาแล้วครับปรากฏว่า ผมต่อตรงไว้นะครับ ผมว่าเรียบร้อยไปแล้วครับ ไม่ครับผม ตัวนี้ต่อตรงไว้นะครับนี่ครับ คงจะไหม้ไปเรียบร้อยแล้วครับผม
มาทำให้หนูไหม
ครับเพื่อนครับผม จะลองนี่ดูครับจะลองเทสดูสายไฟดูนะครับเพราะว่า ปลายฝั่งหนึ่งครับเราก็จะจิ้มไว้ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมาจิ้มอยู่ปลายสายฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่ขาดนะครับเพราะว่าเข็มกระดิกอยู่ เราก็ลองพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พลิกมาฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาจิ้มที่สายสีขาวนะครับคือ สีไฟบ้านเข้ามานะครับอันนี้ ไม่ขาดนะครับเข็มกระดิกอยู่นะครับ นะครับอย่างนี้นะครับ ครับ โอเคสายไฟบ้านก็ไม่ขาดนะครับแสดงว่า ทีนี้ลองกดสวิตช์ดูครับเบอร์ไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสตรงนี้กัน ก็ สมมติเรากดเบอร์เบอร์สามนะครับ เบอร์สามกับสีน้ำตาลนะครับต้องถึงกันนะครับแล้วก็ใช้เสียงปี๊ดนะครับ มันจะดังตี๊ดนะครับถ้าเกิดสวิตช์ดีนะครับ นี่ครับ แสดงว่าสวิตช์ดีนะครับ เบอร์สองครับผม เบอร์สองก็ดังนะครับ โอเคดังทุกเบอร์ สรุปไฟเข้านะครับสายไม่ขาดนะครับแต่มีปัญหาที่ขดลวดนะครับ การเพื่อนครับปรากฏว่า อ่าผมลองเสียบปลั๊กดูนะครับปรากฏว่า ขดลวดยังไม่ขาดนะครับยังใช้ได้นะครับเพราะว่า มันหมุนอยู่นะครับ โอเคเลยนะครับถอดปลั๊กออกครับยังมีโอกาสรอดนะครับทีนี้ ถ้ามันไม่ขาดนี้มีโอกาสรอดนะครับ เราก็ จะมารื้อเปลี่ยนเจ้าบูชนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแกน ครับ ดูซิว่าพัดลมจะหมุนปกติหรือเปล่านะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยน ซี หนึ่งอย่างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะผมมาลุยกันเลย อันดับต่อไปเราก็จะทำการ ถอด บูช พัดลมออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหาตะปู ประมาณสองนิ้วนะครับอันนี้ผมใช้อันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับลองดูก่อน ถ้าใหญ่ไปเราต้องไปหาใหม่นะครับ ตอกแล้วไม่ไม่เข้านะครับ โอเคมันใหญ่ไปนะครับเราต้องไปหา ประมาณตะปูเบอร์ เบอร์สองนะครับเอ่อสองนิ้วนะครับ โอเคผมไปได้ตัวนี้มา เล็กกว่าตัวนี้หน่อยนึงนะครับนะครับ โอเคออกแล้วครับผม อ๋อมันนุ่นติดนะครับ โอเคนะครับ ก็เก็บไว้นะครับเราก็มาถอด สี่ตัวนี้ออกนะครับ
จะทันไหมมันจะไม่มันจะไม่เหนียวก่อนเหรอ
เหนียวแน่นอน อะไรก็ได้ถือมา ครับเสร็จแล้วนะครับ
พ่อหนูอยากกินอันเนี้ย
ถอดข้างหลังออกก่อนนะครับ
ข้าวขาหมูอ่ะพ่อ
ที่ไหน
เนี่ย ไว้มันก็ใส่ในถุงได้
ฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนี้เราเนี่ย ไม่ดีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะมันอร่อยหรือเปล่า
ไม่อร่อยแน่นอน
กินทีไรมันก็ไม่อร่อยทุกที
อ่า
ไขออกให้หมดทั้งสี่ตัวนะครับเพื่อนครับ ขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเกษตรอีสานนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับตอบตอบทุกคนคอมเมนต์นะครับ ติชมเข้ามากันได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ อยากให้ช่างผมทำอะไรก็ติชมเข้ามานะครับ ถ้าทำได้นะครับก็จะทำนะครับ โอเคนะครับถอดออกมานะครับก็จะกลายเป็น บูชนะครับ ดึงไม่ออกนะครับเพราะว่าไงก็ติดโอเคออกมาแล้วครับ ตัวนี้นะครับสึกหรอแน่นอนตัวนี้ หมดแน่นอนนะครับต้องเปลี่ยน บูชใหม่ชัวร์ ถ้าไม่เปลี่ยนไม่ไปนะครับตัวนี้คือไปไม่รอดแน่นอน ทีนี้ขั้นตอนสำคัญที่ผมอยากจะให้เพื่อนได้รู้กันนะครับ ถ้าเราดึงแรงนะครับสายตรงนี้กับขดขดขดลวดนะครับตรงนี้นะครับกับนี้จะจากกัน แล้วตรงนี้จะขาด แล้วเพื่อนๆก็จะทำอะไรต่อไม่ได้นะครับเพราะว่า ขั้นขั้นตอนแรกเราจับให้มันติดกันไว้ก่อนแล้วดึงสายให้ยาวนะครับ ดึงออกมาเลยครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับมือหนึ่งเราจะกดไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆแบะออกมาอย่าให้
ทำไมไหม
ตรงนี้นะครับ แยกออกจากกันนะครับ กดไว้ก่อนนะครับกดไว้ก่อนสองมือเลยนะครับกดไว้ก่อน ไม่ต้องรีบนะครับ จับไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ นี่ครับ ที่ให้ผมจับไว้นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับมันหลุด มันก็จะกรอบแล้วก็ขดลวดจะจะจากกับสายไฟนะครับแล้วก็จะทำให้ สายไฟขาดนะครับซึ่งเป็นสาเหตุของ อ่า หลายๆท่านนะครับ บอกว่าสายขาดเรียบร้อยต่อได้ไหมไม่ได้นะครับ ต่อแล้วก็เป็นอันตรายนะครับ คือขาดแล้วต้องเปลี่ยนขดลวดใหม่นะครับเพื่อนๆครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับที่เป็นรูแบบนี้นะครับ สอดเข้าไป แล้วเราก็จะรูดไว้ให้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ วางให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งให้มันจากกันนะครับ ครับ ก็หาทางให้ดีๆนะครับ แบบนี้ทำไงก็ได้ครับ อย่าให้ขดลวดกับสายไฟจากกันนะครับ นี่ครับ รูดไว้สักหนึ่งอันก่อนหรือสองอันก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ผมจะรูดไว้สักสองอัน ตรงนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ ไม่สามารถซ่อมต่อได้เพราะสายขาดนะครับ ปกติเขาจะพันไว้แค่สองอันนะครับ เราก็เอาสองอันก็พอนะครับ โอเคนะครับ พอเราได้ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ความปลอดภัยแล้วก็จะสูงขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ครับ แล้วก็ปล่อยไว้ก่อนตรงนี้เราก็จะตัดออกทีหลังก็ได้นะครับ ครับ สิ่งสำคัญที่เราจะทำต่อไปนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนบูชตัวนี้นะครับ แล้วก็บูชตัวนี้นะครับบูชตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้ก่อน ตัวนี้โดนเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งน่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอีกรอบนึงแล้วกันครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมใช้กระควงปากแบนนะครับ เป็นตัวช่วยในการถอดบูชนะครับ จริงๆผมอยากให้เพื่อนๆเอาคอตรงนี้ออกเลยนะครับ ตรงนี้ออกจากตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ออกไม่ยากนะครับ แค่เราเอาตัวสลักตรงหลังนี่ออกนะครับ มันก็จะออกแล้วครับทำไมถึงให้ออกครับ มันจะเปลี่ยนบูชง่ายกว่า และมันก็จะทำให้เราไม่ทำอาจจะทำให้คอมันหักก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็ดึงออกเฉยๆนะครับ นี่ครับ ดึงออกมาแบบนี้นะครับ มันจะง่ายกว่าเดิมนะครับ เวลาจะทำงานจะได้ง่าย ตัวสลักนี้เราก็เก็บไว้ให้ดีๆนะครับ อย่าให้หาย เสร็จแล้วเราก็ใช้กระพงปากแบนนะครับ เคาะใช้เท้าเหยียบไว้ช่วยก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ดิ้นไปที่อื่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็หงายขึ้นมา อันนี้เป็นตัวเก่านะครับที่ใส่เข้าไป ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ อะไรนี่ แบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย อ๋อ ตัวนี้รอยเปลี่ยนมารอบนึงแล้วครับ ตัวนี้ถ้ามีนะครับ เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ โอเค ตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราแกะอันนี้ออกให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือนะครับ ครับ มันอยู่ในร่องนี้ครับ ของเก่าออกไปเลยครับเดี๋ยวเราใส่ตัวเดียวตัวนี้ก็พอ เดี๋ยวไปหาตัวนี้มานะครับ เราก็ไปหาที่ <coughs> ก็ไปหาที่ตะกร้าเรานี่แหละครับ ไหลที่เราเก็บไว้ นี่อะไร <coughs> เป็นอะไรตัวใหม่นะครับ จริงๆเพื่อนช่างนะครับอย่าลืมนะครับเวลาไปซื้ออะไรนะครับ ซื้อเจ้าตัวแบบนี้มาด้วยนะครับจะได้ เปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่เสียเวลานะครับไปซื้อใหม่ ตัวสีดำนี่ก็ใช้ได้นะครับมันเป็นแบบเดียวกัน คล้ายๆกันนะครับใช้ด้วยกันได้เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเปลี่ยนบูชใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นบูชใหม่นะครับเราก็ใส่บูชใหม่เข้าไป เสร็จแล้วก็ลองน้ำมันนะครับใส่เข้าไป เราก็ได้ตัวนี้นะครับตัวสีดำ วิธีการใส่นะครับก็ ใส่ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้นะครับ ถึงหรือเปล่านะครับถ้ามันใส่แล้วถ้ามันหลวมนะครับใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ขาช่วยหน่อยก็ได้ครับขาเหยียบช่วยไป ไม่ผิดนะครับใช้ขาเหยียบช่วย เพื่อนๆอย่าเคาะจนยุบยุบนะครับเพราะว่าถ้าเคาะยุบแล้วใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า แกนจะเอียงตามตรงที่เราเคาะยุบนะครับ ตรงนี้ต้องแน่นนะครับถึงจะใช้ได้ นี่ยังไม่แน่นนะครับนี่ยังหลวมอยู่ ผิดนะครับเมื่อกี้ล้มไปหน่อย อ่าวิธีการนะครับขันไม่ออกนะครับถ้าเกิดเราไม่ตั้งหลักดีๆนะครับเหยียบสองขาเลยครับแล้วก็จิ้มไปสองมือเลยครับ เมื่อกี้หมุนแล้วครับเหยียบหวานนะครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับหวานครับ ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ไม่ออกนะครับต้องลุกขึ้นนะครับ อืมนี่มันต้องแบบนี้นะครับสองขาเหยียบแล้วก็ลุกขึ้นนะครับท่าโค้งๆเลยครับเรียกท่าโค้งๆทีเดียวเลยครับ ทีเดียวครับลูดครับเรียบร้อยหัวก็ลูดไปด้วย ไม่ไปนะครับ เพื่อนๆถามว่าเราจะทำไงต่อนะครับถ้ามันไม่ออกง่ายมาก ถ้าเราไม่มี เอ่อส่วนมากนะครับผมจะใช้ใบเลื่อยนะครับ อันนี้เทคนิคนะครับ ไม่ต้องกลัวหัวมันบากนะครับหัวมันเป็นแผลเป็นรอยครับ เรานี่ไปเลยครับ เราบากมันไปเลย บากให้เป็นรอยเลยนะครับเอาให้เป็นรอยเลย ไม่ต้องกลัวเสียนะครับ นี่ครับเอาให้เป็นรอยเลยครับ พอเป็นรอยแล้วนะครับ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ตอกแบบไม่ต้องยั้งนะครับไม่ต้องกลัวเสียแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไม่ใช่หักนะครับออกแล้วครับ ครับ เห็นไหมล่ะครับว่า เทคนิคนะครับมาแบ่งปันกับเพื่อนได้ตลอดนะครับ ถ้าเราเอาออกไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะซ่อมได้นะครับ เรียบร้อยครับออกมาวางไว้ครับ เหมือนเดิมไขควงปากแบนครับตัวนี้ซื้อมาเลยครับเป็นไขควงมอไซค์ ติดกับรถมอไซค์มาครับเอามาใช้งานเลยไม่ต้องเก็บไว้นะครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้เก็บไว้นะครับใช้ได้ ส่วนนี้เปลี่ยน อันนี้เราเคาะ เคาะนะครับ โอเคใช้ต่อได้ครับหาบูทมาครับผม นี่คือบูทตัวใหม่นะครับที่ผมได้มา ใส่เข้าไปเลยครับ เหมือนเดิมครับวางลงไปแล้วก็ไขควงปากแบนค่อยๆตอกลงไปครับ ในตำแหน่งที่เราคิดว่ามันน่าจะเข้าง่ายนะครับ ตอกไปเรื่อยๆครับจนเสร็จนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนครับ เสร็จแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับตำแหน่งเดิมเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ จะมาเปลี่ยน จะบูทนะครับ เราต้องแกะบูทตัวเก่าออกนะครับ อันนี้มันออกไม่ได้เราก็ต้อง ใช้ค้อนนะครับตีออกนะครับ ไม่ตีออกแบบนี้เลยจับแน่นๆนะครับ เราต้องเอานี้ออกก่อนนะครับอย่าให้มันแตกนะครับ เสร็จแล้วก็ข้อต่อ ครับแล้วดึงออก ยังไม่ออกนะครับเพราะว่า แน่นอยู่ เสร็จแล้วแล้วครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แหย่ให้ตรงรูนะครับแล้วก็ค่อยๆเคาะออกนะครับ จริงๆผมมีแบบนี้นะครับผมมีรูแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะสอดไว้ สอดลงไปอ้าวตรงนี้ลืมมาออกต้องเอานี้ออกก่อนนะครับไว้ใช้งานนะครับ ต้องให้มันขยับก่อนนะครับมันถึงจะหลุดออกได้ ที่มันแน่นอยู่ครับ นี่ทำไมแน่นจังเลย ต้องหาผ้านะครับลอง ดึงเอสโอ้โหไม่ออกนะครับตัวนี้ ตัวแน่นมาก โอเคครับออกแล้ว <coughs> ตัวนี้เราก็ต้องเอาออกนะครับ <coughs> ทำไงก็ได้นะครับให้มันออกครับไม่มีรูปแบบไม่มีลิมิตนะครับ โอเคออกแล้วครับ ตรงนี้เราก็ใส่ไปเหมือนเดิม นี่ผมจะใส่ไปแล้วก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี้ถ้าเป็นในนี้มันจะแตกนะครับถ้าเป็นปูนแข็งๆก็ต่อเข้าไปเลยได้นะครับ ผมจะใส่ไปตรงนี้ครับเดี๋ยวปูนแตก ครับลักษณะนี้ ตรงนี้มีจิ๊บล็อกนะครับถ้าเรามีจิ๊บล็อกก็จิ๊บล็อกได้เลยครับแต่นี้ผมจะจิ๊บมาล็อกนะครับ ครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอใส่เสร็จนะครับเราก็จะมา ประกอบใส่เครื่องกันเลยครับ ครับเพื่อนครับเราก็ อย่าลืมที่บอกนะครับหยอดน้ำมันจักรทุกครั้งนะครับมันจะมีน้ำมันของมันอยู่นะครับแต่ว่าน้ำมันจักรนี้ก็ใช้แทนได้นะครับเราไม่ต้อง ของเขาก็ได้นะครับ โอเคนะครับพอหยอดเสร็จแล้วเราก็ จัดการ ใส่ขดลวดก่อนนะครับ วางให้ได้ตำแหน่งก่อน ตำแหน่งเดิมมันนะครับ ตามรูเดิมเลย นี่ครับรูเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ก่อนนะครับอย่างที่บอกนะครับ ระวังโดนตรงนี้อย่าให้โดนเป็นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะถลอกนะครับ ต้องตัดออกไม่ต้องสั้นมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดคาปาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าคาปายังเหลือเยอะอยู่หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ข้างหลังเข้าไปนะครับ หันให้ถูกทางนะครับ บางคนรีบใส่นะครับ หันตูดขึ้นฟ้านะครับ จบเลยครับรื้อออกอีกรอบ โอเค ดูระยะชักด้วยนะครับ เรากดกดไว้ไงครับ ดูแล้วก็ มาชักดูก่อนนะครับ ครับโอเคเลยระยะชักได้นะครับ นิดเดียว เสร็จแล้วใส่น็อตเข้าไปครับ ครับ ก็ขันให้แน่นเลยนะครับ ขันจนมันไม่ไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะครับนะครับ ขันไปจนมันมันไม่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันจะแน่นเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าไม่แน่นแล้วมันคลายออกแล้วบูชเราจะเสียเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดึงดูครับว่านี่ครับ ได้นิดเดียวนะครับ ดึงต้องตึกตึกนิดเดียวนะครับ อย่าชวกชากไกลๆครับ อันนี้เวลาเราหมุนนะครับ มันจะเนิร์ดแบบนี้นะครับ แสดงว่าบูชเรายังไม่ตรงดีนะครับ เราใช้ นี่ครับ อย่าเคาะแรงนะครับ เดี๋ยวมันเด้งออกนะครับ ต้องให้หมุนจืดเลยนะครับ อันนี้มันไม่จืดเลยนะครับ มันตืดเลย มันติดเลยครับ นี่ครับ เหมือนจะแน่นด้วยนะครับ แสดงว่าบูชที่ผมใส่เข้าไป น่าจะเอียงนะครับ นิดเล็กน้อย ต้องหมุนตามมือได้สองสามรอบนะครับ นี่ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้สักรอบเลย ความความ ความนี่มันน่าจะฟิตเกินไปหรือเปล่านะครับ โอเค เริ่มเริ่มใส่แล้วครับ เริ่มเริ่มหมุนได้รอบแล้วครับ ครับ จริงก็ได้น่าจะได้แล้วครับ รอบหนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะครับนี่ครับ ครับ หมุนตามมือได้รอบหนึ่งก็น่าจะได้แล้วครับ โอเคได้แล้วครับผมครับได้แล้ว ครับเพื่อนครับ เราก็มาวัด C กันว่าเหลือ C เหลือค่าเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ ตั้งไปที่ย่านนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มสีเขียวให้เป็น N กับ F นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆคงเห็นไม่ชัดนะครับนี่ครับ เอ็น เอฟ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า <coughs> ดูที่หน้าปัดนะครับว่า มันจะได้ หนึ่งจุดห้า ไมโครไหมครับนี่ครับ นี่ C อ๋อ C หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็วัดขั้วไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องมีบวกมีลบนะครับ ปุ๊บเหลือ C หนึ่งจุดสามเก้าแปด นะครับ เราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ เปลี่ยนเลยทิ้งเลยนะครับ เปลี่ยน C นะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาเทสกันดูนะครับ นี่ผมใส่ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ใส่ C หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนครับ ก็ ปุ่มจะเด้งออกนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะครับครับ ก็ตอนนี้ก็ ใส่คาปาใหม่นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ เปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกน เสียบปลั๊กครับ อ่าตอนแรกมามันไม่หมุนนะครับ ก็กดเบอร์หนึ่งก่อนครับปุ๊บ ครับหมุนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เรากดสายดูครับผม ดูที่ว่ามันจะสายไหม ตรงนี้ ตรงนี้จะคับคับอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่คือเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองครับ เบอร์สองแรงใช้ได้นะครับ เบอร์สามครับผม นะครับ เบอร์สามก็โอเคนะครับ โอเคนะครับ เบอร์หนึ่งครับ เบอร์สองครับ เบอร์สามครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับฮาตาลิสิบหกนิ้วนะครับ ก็เปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนนะครับ เปลี่ยนซี ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับพัดลมสิบหกนิ้วนะครับฮาตาลิ ก็อาการก็คือไม่หมุนนะครับ เพราะว่าแกนมันสึกหรอนะครับ แล้วก็บูชหมด ทีนี้ผมต่อตรงไว้นะครับ แต่ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีคลิปหน้าดีๆจะนำมาฝากเพื่อนอีกครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ